เห็นรถเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถขนผักรถเก๋งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
ครับ
ไม่มีใครขับกันต่อก็เลยเดินไปถามว่าเนี่ยจะไปศรีสัชนาลัยต้องการจะเข้าไปสุโขทัยแล้วจะไปพิษณุโลกเนี่ยผ่านเส้นนี้ได้ไหม
อืม
เขาบอกอ๋อวิ่งได้เลยไปข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวเจอทางเลี้ยวเนี่ยแต่ระยะทางเนี้ยไกลนะประมาณหกสิบกิโล
อืม อืม
คุณพ่อก็เลยแบบว่าโอเคเรามั่นใจว่าเราขับเก่งขับมาได้สักประมาณสิบ สิบนาทีไม่มีรถสวนขึ้นมาเลย
อื้อฮือ เปลี่ยวไปเลยเออ
เปลี่ยวเลยครับ ข้างทางไม่มีบ้านคน
อื้อฮือ
มันมืดไปหมดจนสุดท้ายพ่อไปสุดอยู่ตรงสามแยกเข้าศรีสัชนาลัยครับแล้วก็ไปเจอป้อมตำรวจอีกป้อมหนึ่งก็เลยจอดตรงนั้นตำรวจที่เขานั่งอยู่ที่ป้อมครับ
ครับ อืม อืม
เขาตกใจมากตำรวจบอกคุณไม่รู้หรอกว่าเส้นนี้ขึ้นชื่อมากว่าหลังพระอาทิตย์ตกไม่มีใครผ่านปรากฏน้าก็เลยมาเล่าให้ฟัง
นี่
เมื่อกี้ที่ตั้งแต่พี่ขับเข้ามาผมเห็นตลอดทางเลยนะ
ใช้คำว่าตลอดทางเหรอ?
ใช่ครับน้าบอกเห็นลักษณะเหมือนคน
อืม
ตัวดำๆครับยืนอยู่ทางไหล่ทางด้านซ้าย
อืม
พอรถเข้าไปใกล้น้าถึงเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยใส่ผ้าถุงสีดำ
ครับ
แล้วก็ผมยาวๆลงมาที่กลางหลัง
อืม อืม
แล้วก็หัวกระเซาะกระเซิงนิดหน่อยขับไปได้อีกสักระยะหนึ่งประมาณสักกิโลสองกิโลเห็นอีกแล้วครับ
อืม คนเดิมนะ
น้าบอกคนเดิมเพราะผ้าถุงเป็นลายคลิปเดิมสีแดงครับ
อุ๊ย เอ อ ๆ
น้าบอกเอาละไม่น่าใช่คนแล้วทีนี้ตอนที่นั่งรถมาก็หลับมาตลอดทางนี่แหละทีนี้มีจังหวะหนึ่งครับคุณแม่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าสายตาทางซ้ายครับที่แม่หันไปแม่บอกเห็นเป็นเหมือนลักษณะของแท่งดำๆบางอย่างอยู่ตรงกระจกตรงแครี่บอยฝั่งนี้แล้วหันกลับมาปรากฏทางขวาเห็นเงาเหมือนกันก็เลยหันไปมองเห็นเป็นแท่งเหมือนกันครับ
อืม เฮ้ย อา เออ อา อา
แม่ก็เลยหันไปทางท้ายรถครับปรากฏเห็นเป็นลักษณะกลมๆห้อยลงมาจากตรงตรงหน้าต่างหลังคารถนะครับ
อา อา อา
แล้วก็มีลักษณะเหมือนเส้นผม
อา
แม่เลยอุปมาเลยว่าอุปมาอุปไมยไปเองเลยว่าน่าจะเกาะอยู่หลังคารถอย่างนี้